แก๊งเก็บเห็ดวันนา สวัสดีท่านผู้ชมก่อน
ค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราจะมาเก็บเห็ดกันเนาะ
สวัสดีค่ะ ใช
เข้าป่ามุดมุดป่าหาเห็ดจ้าป้าเดี๋ยว
่
พร้อมแล้วเราก็มุดกันเข้าไปเลยจ้า เอาเอาให้หมดทุกคนตรงนี้เอาให้หมด นี่ เอื้อมตัด โอ้ มือก็ถือกล้อง อีกข้างหนึ่งก็จะตัดเห็ด ลำบากลำบน นี่เห็นไหม ทุกคนเอ้ย งามงามขนาดงามขนาด งามงาม นี่เห็นไหมเต็มตะกร้าแล้วนะ แค่ไม่กี่ดอกมันก็เต็มตะกร้าแล้วนะ เพราะว่าดอกมันใหญ่มาก เนี่ยยังตัดไม่หมดนะเนี่ย เนี่ยยังเหลือตรงนี้อีก เห็นไหม โอ้ยตรงนี้เยอะมาก เยอะมาก เยอะมากตรงนี้ สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เดี๋ยวเราจะเข้าป่าไปหาเห็ดกันอีกนะคะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะเข้าไป เรามาทำความรู้จักกับเห็ดชนิดนี้กันก่อนค่ะ เห็ดชนิดนี้มีชื่อว่า Dryad Saddle หรืออีกชื่อหนึ่งนะคะที่ฝรั่งเขาเรียกกันโดยทั่วไปก็คือ Pheasant Back Mushroom และเห็ดชนิดนี้นะคะ คนไทยส่วนใหญ่ก็จะเรียกกันติดปากชื่อว่า เห็ดหลังไก่ฟ้าค่ะ และนี่ก็คือหน้าตาของมันค่ะ ทุกคนก็เห็นใช่ไหมคะว่า ผิวของมันและก็ลวดลายของมันคล้ายๆกับหลังไก่ฟ้าของไทยเรานี่เองล่ะค่ะ หรืออีกชื่อหนึ่งที่เขาชอบเรียกกันก็คือเห็ดปีกนกนะคะ ดอกเบลอเบล่า หา ป๊าดดอกใหญ่จริงๆเนาะวันนาเนาะ
ใช่
โอ้แล้วมันกินได้ไหมนี่แก่ยังนี่
อันนี้มันแก่แล้ว
เอ้ยดอกเบลเลอร์เลยว่ะ
อืม โอ้ยเสียดายเนาะมาบ่ทันมันนี่นะ
เออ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 
ป้า
ไม่ต้องเก็บละ เดี๋ยวเราไปดูขอนอื่น
ใช่เบิ่งเนี่ยโอ
เออ ไปดูข้อนอื่นดีกว่า
เท่ากับหูช้างเลยนะเนี่ยเธอ
เนี่ยแต่โซนเนี้ยตรงเนี้ย ตรงเนี้ย อีตรงเนี้ย อีตรงนี้นี่มันได้อยู่เนาะ
โอ้ยเนี่ย
มันหนุ่มอยู่เนาะเนี่ยว่าไหม ตรงนี้นะ เออ ป๊าด อันนี้ก็ หืมวันนา
อืม
ดอก แต่อันนี้แก่แล้วเนี่ย อันนี้แก่ละ ป้าเดี๋ยวเราย้ายไปขอนอื่น
หนูไม่ค่อยได้มาเก็บมาตรงนี้
อันนี้ให้วันนามันมุดเข้าไป วันนา อุ้ยตรงนั้นก็เยอะนี่เนี่ยวันนามุดเข้าไปมุดเข้าไป อันนี้หน่วยกล้าตายมุดเข้าไปหาเห็ด <laughs> ปาวดาย้ายไปขอนอื่นเถอะปะ
ผักกูดขวัญกับขวัญมาเจอ
ฮะ
ของแท้กับขวัญ
ผักกูด เราจะไปเก็บเห็ดกันจ้าวันนี้ เห็ดหลังไก่ฟ้า เอาเราต้องมุดเข้าไปซอยนี้ใช่ไหมเนี่ย หรือว่าเราต้องเลาะริมน้ำไป
ขวานอยู่ตรงนู้นอ่ะขวานเห็ดอยู่ตรงนู้น
เอาวันนี้มามุดอีกป่าหนึ่งนะ มุดไปเก็บเห็ด
เต็มขอนนู่นไป เต็มหมดเลยเนาะ
ไหน
นั่นดิเต็มขอนอยู่น่ะ
โอ้ วันนารอฉันด้วย
ขอนนั้นก็มี น่ะขอนนี้ดอกเล็กดอกน้อยเต็มอยู่
โอ
เนี่ยพามาเก็บผักกูดได้
้
ถ้าว่าซื้อไปเก็บเอา
นี่นะผักกูด
ผักกูดก็เยอะ เห็ดก็เยอะ วันนาเธอจะไปขอนไหนก่อน
เนี่ยนะตัว
ไหน อุ้ยอันนั้นก็เยอะนะนะวันนาเธอรอฉันด้วยนะขอนนั้นน่ะเดี๋ยวขอมาดูขอนนี้แป๊บนึงอย่าเพิ่งเก็บนะวันนาขอไปดูด้วย <laughs> เห็ดเยอะมากเห็ดเยอะมาก
มีคนมาเก็บผักกูดตรงนี้นะมีคนมาเก็บ
เออใช่ใช่เดี๋ยวขอดูขอนนี้ก่อนนะ
อย่าเหยียบนะอย่าเหยียบผัก
ใช่ใช่ขอนนี้กำลังอ่อนๆเลย อุ้ยขอนนี้กำลังอ่อนๆแมวมาช่วยกันเก็บขอนนี้เร็ว ดูดูดูมามาเร็วๆขอนนี้กำลังอ่อนๆเลยดูอุ้ยงามขนาดงามงามงาม
เก็บกันเดี๋ยว
วันนะอย่าพึ่ง เดี๋ยวก่อนอย่าพึ่ง โอ้ยดูนี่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 งามทั้งนั้นเลยอ่ะเนี่ย ผักกูดก็เยอะนะนี่ ผักกูดก็เยอะ เหยียบผักกูดไม่ได้นะเนี่ยจริงๆเก็บผักกูดไปด้วยได้เนาะ เออ เอาไปดูขอนต่อไป
มาเนี่ยตัวเนี่ยอุ้ยเนี่ย
ไหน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 
ยังไงเต็มถอนเลย
โอ้ยเต็มขอนเลยเจ้าเต็มขอนเลย
มันแก่แล้วมั้ง มันแก่แล้ว แก่ก็ไปซุป ทำซุปเห็ด
โอ้ยขอนนี่งามจ้ะ ป้าดเยอะแต่ว่าเนาะ อืม ป้า
ใครใครกินแล้วเนี่ย
ด บ่เคยเห็นสักเดือ
กวางกินกวางมันกิน
เออกวางมันกินด้วยเหรอเนี่ย โอ้ยดูนี่ดูนี่ดูนี่ ดอกใหญ่ดอกงามแมวถ่ายรูปให้พี่หน่อยตรงนี้เลยตรงนี้สวยมาก
เอากล้องพี่หรือกล้องหนู
เอากล้องพี่นี่แหละมาโอ้ยตายละ งาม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 
ป้าตอนนี้ก็
มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ฝั่งนี้อุ้ยอันนี้ก็งามดอกใหญ่เบ้อเร่อเบ้อล่าเลย เยอะอย่างเงี้ยเนาะ โอ้ยดูนี่ทุกคนดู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  งามงามงามเห็ดธรรมชาติเห็ดป่าเห็ดธรรมชาติโอ้ยอันนี้ยังหนุ่มอยู่ใช่ไหมเนี่ย
ยังนมอยู่
เนี่ยเห็นไหมงามงามเนาะเนี่ยเดี๋ยวเราจะค่อยๆตัดกันเนาะ งามมากงามมาก
กวางพี่วนา
กวางกินด้วยนะเนี่ย
หยิกพี่วนาหยิก
อันนี้กวางกินหรือว่าวันนาเธอกิน
โอแมนลงมาแล้วนะมันตกเห็นป่ะนะมันตกลงไปข้างล่างอะนะ
<laughs> อืมเห็นไหม
อ๋อ
นี่ที่เนี่ยที่เขาเรียกว่าเห็ดไก่หลังไก่ฟ้าใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นลายอย่างนี้เนาะสีมันเนาะประมาณเนี้ยเนาะ
หางน่าจะเหมือนหางมันนะ
เออมันใช่ใช่ใช่
หรือบางคนเขาก็เรียกอ่าผักอ่าเห็ดปีกนก
เออ อือฮึอือฮึ อ้าวอันนี้ขอนใหม่เดี๋ยวจะเริ่มตัดขอนใหม่ เนี่ยเห็นไหม สวยสวยทั้งนั้นเลยทุกคน สวยสวยทั้งนั้นเดี๋ยวขอ เอากล้องตั้งก่อนเดี๋ยวเราจะเริ่มตัดกันนะ ได้ที่แล้วทุกคน นี่เห็นไหม งามงามทั้งนั้นเลย ทุกคนเอ้ย เนี่ย งามงามเนี่ยเห็นไหม กำลังหนุ่มๆเลยเห็ด โอ้ ตัดต่อเลยดอกนี้ นี่เราจะ ตัดขึ้นมาสูงหน่อยเพราะว่า ทิ้งทิ้งทิ้งตรงนี้ตรงรากมันไว้สำหรับปีหน้าเนาะ เนี่ย เนี่ยเห็นไหม งามงามทุกคน ดอกเบลอเบล่า อันนี้ดอกเล็กนี่เห็นไหมมันยัง เนี่ยเห็นไหมมันยังหนุ่มๆอยู่เลยนะเนี่ย เนี่ย งามมากอ่ะเอามาต่อตรงนี้ใกล้ๆเดี๋ยวหักอันนี้ออกนิดนึง เนี่ยตรงนี้ โอ้ อ้อมมา ตัดตรงด้านนี้ เนี่ย โอ้ย ทุกคนดูทุกคนดู ใหญ่มาก สองสามดอกนี่มันเต็มตะกร้าแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวจะเอาดอกนี้เดี๋ยวจะเอาดอกนี้เนี่ยเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ นี่เดี๋ยวจะให้ดูตรงใกล้ๆเลย อ่าเอาดอกนี้ต่อ นี่ต้องตัดขึ้นมาตรงนี้หน่อยนึง เนี่ย ปาดอู้ร่วง ร่วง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  เนี่ยทุกคนดู ดอกใหญ่มาก ใหญ่มากใหญ่จริงๆใหญ่จริงๆ ทุกคน แค่นี้ก็เต็มตะกร้าแล้วนะเนี่ย ยังยังไม่หมดนะเนี่ยยังไม่หมด อ่ะตรงนี้เราจะเอาให้หมดนะตรงนี้ นี่อันนี้ก็ดอกใหญ่ใหญ่ ต้องค่อยๆ เพราะว่าดอกมันซ้อนกันนะทุกคน ต้องตัดเอาดอกที่มันอยู่ข้างบนนี้ก่อน นี่ได้ละได้ละได้ละ นี่เห็นไหมเบลเลอร์เบล่าเลย อ่ะแล้วเราก็จะตัดดอกต่อ ไปที่อยู่ด้านล่าง อ่า เห็นไหม สวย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 มากสวยมากสวยมาก ดอกเล็กนี่ก็เอาให้หมด นี่แค่แงะออกมาอย่างนี้ก็ได้ละ เพราะว่าฝนช่วงนี้มันตกนะทุกคนนะ เห็ดมันเยอะมากเนี่ย ถ้ามาช้ากว่านี้แก่หมดแล้วเนี่ย เอามาเร็วมาเร็วมาเร็ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บ่มันเบิดย่างไปเบิ่งซื่อๆ
อันนี้เหลืออยู่หน่อยเธอมาตัดตรงนั้นอันที่เหลือเนี่ยเธอตัดให้หมดในวันนาตรงเนี้ย
ฮะ
นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้เธอตัดให้หมดเลยวันนา วันนาตัดให้หมด อ่ะกอที่เหลือนี่นะเดี๋ยวจะให้วันนาตัดนะ
เนี่ย
เอาเอาแค่นั้นเหรอเพราะว่ามันแก่ใช่ไหม
เออใช่มันแก่เราจะเอาไปลาบไงลาบอร่อยมาก
อืม
อืม นี่กำลังขึ้นเลยเห็นไหม
นามีแต่ไอ้ดอกบานใหญ่ๆนี่ไม่เอาแล้วเนาะ ไม่เอาแล้วใช่ไหมดอกบานใหญ่ๆโอ้โห
อืม อืม
อันนี้มุด มุด ขอนไม้ มุดกิ่งไม้ขอนไม้มาตัดอันนี้
เนี่ยลาบแซ่บนะควรลาบ
อืม
อืม
มันแต่นี่มันมันใหญ่เกินเหตุนะ
อืมเนี่ยลูก
นะดูหน่อยสิ
<laughs>
เออนี่ดอกเบลเลอร์มาล่าดอกใหญ่มากเอาแล้วนี้ล่ะวันนานี่ล่ะเธอจะเอาไหมนี่
อันนั้น
นี่เอาไหมเอาไหมเอาไหมดอกนี้เอาไหม
ไม่ ไม่ ไม่เอาไว้ให้มันเออไว้ให้มันทิ้งสปอร์
ไม่เอาเหรอ โอเคโอเคปะเดี๋ยวเราจะออกไปกันแล้วเนาะ
โอเค
ปะ นี่เห็นไหมเราได้มาเยอะเลยทุกคน
โอ้ยพุ่นน่ะ
เต็มตะกร้าเราจ้าเดี๋ยวเราจะออกไปกันแล้วนะไป ได้เยอะเลยจ้าเช้านี้ ตรงนี้ดีนะเนี่ยตรงนี้มันเนาะมันมันเป็นป่าผักกูดด้วยเนาะ
อือฮะ
ธรรมชาติมันเยอะตรงนี้นะไม่มันไม่ติดถนนใหญ่มาก อุ้ยตายละ เราจะเก็บผักกูดกันต่อไหมเนี่ย เยอะมากเยอะมากเนี่ย แบกออกมาเลย แบกตะกร้าเห็ด ออกจากป่าค่ะ
เก็บมาแล้วนี่มันก็จะมา
คลิปนี้เมียฝรั่งหาเห็ด <laughs> นี่เห็นไหม ได้มาเต็มตะกร้าแบกออกป่ามาเลยจ้า ถ่ายวันนะ แอบถ่ายเมียฝรั่ง มาเก็บมาเก็บผักเก็บไม้ในป่า
รัก รักผักกูด
ผัวให้ตังค์ใช้ไม่พอเงินไม่พอซื้ออาหาร <laughs> ต้องมาเก็บผักป่ากิน <laughs> พอแล้วนะไปไปกลับ
พี่ พี่วันนา
ไปพอเหอะพอเหอะวันนะ แบกถุงออกป่ามาสิ
เดี๋ยวแป๊บนึง
อ่ะเดินออกป่าไปนี่ <laughs> เดินดีๆเดินดีๆเดินดีๆไหนเธอได้เยอะไหมขอดูในถุงเธอหน่อย ทั้งเห็ดทั้งผักนี่บอกโอ้เยอะอยู่เยอะอยู่ไปไปไปออกเถอะกลับบ้านกลับบ้าน
เออร่วมกัน
ได้เยอะแล้วเดี๋ยวเราไปเอาตะกร้าเราก่อน ตะกร้าเราอยู่มุมไหนอะ นี่จ้าทุกคนให้ดูจ้าวันนี้เก็บได้ประมาณนี้เลยค่ะ แมลงเยอะหน่อยเนี่ย เห็นไหมล่ะเยอะมากเดี๋ยวเราจะเอาไป อบแห้งด้วยเนาะ เยอะอยู่ตรงนี้มาแค่จุดเดียวเราก็ได้เยอะแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า